สวัสดีค่ะ ลูกค้าไม่ love เหมือนเดิม ลูกค้าไม่ happy กับคุณเหมือนเดิม ลูกค้าไม่ยินดีกับเราเหมือนเดิม เอ๊ะทำไมลูกค้าเราเปลี่ยนไป หลายคนนะคะที่มีคำถามกับตัวเองในช่วงที่เรากำลังป้องกัน covit 19 อยู่ตอนนี้ก็คือการใส่หน้ากากนะคะ และเราก็รู้สึกว่าลูกค้าของเราเปลี่ยนไป จริงๆแล้วลูกค้าของเราไม่ได้เปลี่ยนไปเลยค่ะ เขายังรักคุณเหมือนเดิม แต่ว่าเขากำลังงงๆกับการสื่อสารของเรา เพราะว่าพอเราใส่หน้ากากไปอะทำให้ลูกค้าไม่เห็นอิริยาบถที่อยู่บนใบหน้าของเราอย่างแท้จริงนะคะวันนี้แอนมี 2 เคล็ดลับค่ะ เอามาฝากทุกคนให้กับพวกเราในการสื่อสารกับลูกค้าได้ดีเหมือนเดิม ในช่วงที่เราใส่หน้ากากอนามัยนะ เคล็ดลับข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือการที่เราใช้เสียงที่ดังขึ้น และมีเสียงขึ้นเสียงลงมากขึ้น เพราะเวลาที่คุณเนี่ยพูดผ่านหน้ากากอนามัยเนี่ยเสียงของเราเบาลงนะคะ และเสียงขึ้นเสียงลงของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยทะลุออกมาผ่านออกมาจากหน้ากากเท่าไหร่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเราจริงๆ ความรู้สึกแคร์ความรู้สึกใส่ใจของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อที่1นะคะให้เราลองพยายามพูดเสียงให้ดังขึ้น และใช้เสียงขึ้นและเสียงลงช่วยนะคะทำให้สื่ออารมณ์ของเราได้ชัดเจนขึ้น เคล็ดลับข้อที่2ค่ะ เราควรใช้ภาษากาย เช่น การผายมือนะคะ การโน้มตัวมากขึ้นนะคะ ภาษากายที่คุณสามารถสื่อสารกับลูกค้าของคุณมากขึ้น เพราะการที่เราใส่หน้ากากทำให้ลูกค้าของเราเห็นเฉพาะตาของเรา เขาจะไม่เห็นรอยยิ้มที่คุณเคยยิ้มให้กับเขา เพราะฉะนั้นภาษากายของเราจะช่วยทำให้ลูกค้าได้เห็นถึงความรู้สึกว่าเรายินดี เราต้อนรับเขาเหมือนเดิมสำหรับวันนี้แอนฝากไว้ 2 เคล็ดลับนะคะ การบริการในช่วง covit -19 ค่ะ สวัสดีค่ะ